วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เที่ยวอยุธยากันค่ะ
คุณไม่ง่วงเหรอ
ง่วง
ห้องใหม่มาก
อย่าแกล้งแม่นะ
แม่เพิ่งท่องไป2 รอบเองไม่ใช่ ชอบกินอันนี้มาก สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องอุงเอิง วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปเที่ยวอยุธยากันค่ะ
มาค่ะทุกคนเราจะออกจากกรุงเทพตอน 6:11 น.เพื่อไปเที่ยวอยุธยา เราจะมาดูกันว่าเราจะถึงอยุธยาประมาณกี่โมงแล้วเราจะได้เที่ยวอะไรบ้างนะคะ แต่หนูจองที่พักไว้แล้ว Go ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงสถานที่แรกก็คือวัดค่ะ แล้วทางแบบเขาบอกให้เราเลี้ยวขวา ซึ่งคือทางนี้ คุณจอยคะ จะให้เลี้ยวไหมคะ ทางขวาทางนั้นนะคะ มืดขนาดนั้น
ไม่กล้าค่ะ ดูทางนะคะทุกคน
ทางแบบว่า มาตาม Google Map ค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ทางมาวัดทำไมมัน
แต่ว่าสวยมาก
ถึงวัดแล้ว วัดสวยมาก
แต่ดูเหมือนจะไม่มีคนเลยนะคะ
จริงค่ะ เงียบมากอะแต่หนูดูมาเขาบอกว่าวัดปิด4 ทุ่มนะ
ปิด4 ทุ่มแต่มันก็ไม่มีคนนะคะลูก
ก็ไม่เป็นไร
เราจะกล้ามาไหมล่ะ
เอ้าทำไมจะไม่กล้าล่ะคะ
ฮะ
แม่กลัวอะไร คุย
นั่นนะ นั่นนะเอา
ว่าจะมาใส่ชุดไทยด้วยนะเนี่ย ดีไงแม่ร้านชุดไทย เขาปิดยังแม่ถามเขาเร็ว
ร้านปิดหรือยังเอ่ย อ๋อ
อ๋อ
เปิดกี่โมงอะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากใส่ชุดไทยค่ะแม่ ไปถามเขาก่อนว่ายังเปิดอยู่ไหม
เดี๋ยวไปถามให้ค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะลองลงถามดูก่อนนะคะว่าเขายังเปิดอยู่หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยังเปิดอยู่ไหมคะ
ปิดแล้วค่ะ
<laughs> ส่วนมากเขาปิดกี่โมงอะจ๊ะ
ปิด6 โมงค่ะ จะเปิดช่วงเดือนพฤศจิกา
อ๋อจ้ะ ขอบคุณค่ะ เสียใจด้วยนะจ๊ะ
ทำไมคะ
เสียใจด้วยนะจ๊ะ
ปิดแล้วเหรอ
เขาไม่ได้เปิดให้เข้ากลางคืนค่ะลูก เขาเข้าได้แต่ดูรอบนอกเพราะว่าเขาเปิดเดือนพฤศจิกาอันนี้เขาปิดแล้ว
อ้าว โอเคงั้นเดี๋ยวหาของกินก่อน โอเคค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดเป็นที่เรียบร้อย <laughs> แต่เหมือนเราจะเข้าใจอะไรผิดนะคะเอิงไปอ่านมาเขาบอกว่าเปิดถึง4 ทุ่มค่ะทุกคน แต่ปรากฏว่าปิดแล้ว แค่ดูจากข้างนอกก็สวยมากค่ะ เนาะ ก็คือที่เราจะต้องมากันตอนเย็นๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเอิงหาเวลานะคะ ในการพาคุณแม่มาเที่ยว คุณแม่ง่วงแล้ว
ง่วง
ก็คือพยายามจะหาเวลาในการพาแม่มาเที่ยวใช่ไหม เพราะช่วงนี้หนูไม่ได้พาแม่มาเที่ยวนานมากแหละ แต่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ซึ่งมันมีแกลบว่างตรงนี้แหละที่เราจะสามารถมาเที่ยวกันได้นิดนึง อยุธยาเป็นจังหวัดที่รู้สึกว่าใกล้กรุงเทพแล้วก็คิดว่าแม่น่าจะชอบเนี่ย ไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะ สวยเนาะสวยมาก
ใช่ค่ะ แล้วหนูต้อง search ด้วยนะคะ ว่าตอนเช้ามีตลาดเช้าที่ไหนแม่ชอบมาก
โอเค งั้นเดี๋ยวแผนวันนี้หนูว่าเราเปลี่ยนแผนเดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน เข้าที่พักแล้วพรุ่งนี้เรารีบตื่นแต่เช้ามาเที่ยวอย่างนี้จะดีกว่า วันนี้แม่ง่วงใช่ไหมไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่งแม่จอยค่ะ ลงไปซื้อโรตี ก็คือ ขับรถวนไปวนมาอยู่ในอยุธยานะคะ ไปตลาดไหนตลาดไหนก็ปิดค่ะ สงสัยการเที่ยวกลางคืนที่อยุธยาจะไม่ค่อยไหวจริงๆ จริงๆอ่ะมันมีตลาดที่เปิดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันไกลจากที่พักนะคะ เราก็ไม่อยากไปมาก เท่าไหร่คะ
40 บาทเพิ่มแป้งค่ะ
<laughs> โอเค อีก2 นาทีถึงที่พักค่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ถึงที่พักแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ แต่ข้างนอกเราออกไปดูกันหน่อย ต้องไปไหนนะ จองที่พักไว้ค่ะ
อาหารเช้าจะทานด้านนี้นะคะ 7:30ถึง10
ค่ะ
โมงค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์
โอ้โหห้องใหม่มาก ดูเขาตกแต่งสวยเนาะ ดูห้องน้ำสิ โอ้ ตกแต่งสวยเลยแหละ ห้องนี้นี่เขาน่าจะเพิ่งทำใหม่ค่ะหนูเห็นมันแปลกหนูก็เลยเช่า เพราะจริงๆมันจะเป็นห้องไม้หมด สบายจังเลย แต่ตกแต่งสวยมากเลยค่ะทุกคน อยากเอาไปแต่งบ้านเป็นแบบนี้เลยเนี่ย เขาน่าจะแบบว่า adapt จากแบบเรือนไทยอ่ะ ดูสวยสะอาดตามาก ถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็ขอนอนพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอิงจะตื่นเช้าตรู่เพื่อไปตลาดเช้าไปใส่ชุดไทยถ่ายรูปที่วัดแล้วก็ไปกินของอร่อยๆกัน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
The next morning.
Good morning เย้
สวัสดีค่ะ
ขึ้นมาก็เป็นอย่างนี้ วอล์กเรานี่ก็คือ กิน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 แล้วก็นอนแต่ว่าวันนี้หนูเตรียมกิจกรรมเซอร์ไพรส์ให้แม่หลายอย่างมาก
แล้วก็นอน ค่ะ <laughs>
แต่ว่าเราผิดแผนแหละ แผนที่หนูตั้งใจไว้คือเราจะตื่นตอน 7:30 แต่คุณแม่ไม่ยอมปลุกค่ะ หนูก็นอนกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาเข้าไปนาฬิกาหนูมันไม่ปลุกสักทีไม่เห็นโดนหนูกลิ้งไปกลิ้งมา
เหรอ เห็นแต่แม่ก็ว่าเดี๋ยวหนูขับรถก็เลยไม่อยาก
ก็เลยตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วตามระยะเวลา 9 โมงเราต้องอยู่ที่วัดแหละ แล้วแผนก็คือจริงๆอยากตื่นไปตลาดเช้านะคะ ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วค่ะ 9:30 แล้วแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนแผนได้เสมอค่ะ การมาเที่ยว เอาเป็นว่าตอนนี้ enjoy eating กับอาหารเช้าก่อนนะคะ ชอบมาจังหวัดอยุธยาค่ะ จริงๆครั้งนี้ประมาณครั้งที่3แล้วที่หนูมา เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นจังหวัดที่มากี่ครั้งก็ไม่ได้รู้สึกไม่ดีอะตรงที่ว่าหนึ่งอยู่ใกล้กรุงเทพมากใช่ไหมคะ แล้วก็เวลาเราได้เห็นแม่น้ำอะไรเงี้ยรู้สึกดีเนาะ วัดก็เยอะมาเที่ยววัดนะคะมันก็สงบนะคุณแม่เคยมาไหมคะอยุธยา
เรียกว่าเคยผ่านมากกว่ามั้งคะมาแต่ว่าไม่เคยเที่ยวนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นจังหวัดผ่านใช่ไหมคะ
ค่ะ กำลังเดินทางไปวัดนะคะ
เราจะไป แต่งชุดไทยกัน ถึงร้านชุดไทยแล้วค่ะฝั่งตรงข้ามนะคะเป็นวัดและอันนี้เรามาที่ชุดไทยบัวชมพูค่ะ
ล็อกหรือยัง
อันนี้คุณแม่เลือกร้านนี้จากอะไรนะคะ
จากคนโบกรถเขายิ้มให้ค่ะ
นี่นะคะพี่คนโบกรถแม่เลือกเข้าร้านนี้จากว่าพี่เขายิ้มแย้มนะคะกติกาคืออย่างนี้ค่ะแม่
อ่า
หนูเลือกชุดให้แม่แม่เลือกชุดให้หนู
โอเค
จะสวยไม่สวยนะคะเรามาดูรสนิยมกันนะคะ
โอเค
ว่าใครจะชอบแบบไหนอุงเอิงกับแม่จอยมา จัดไปแม่อยากให้หนูใส่ไงคะ
เอาแบบสวยๆค่ะไม่กลุยกลายมากค่ะไม่ร้อน
ส่วนหนูวางแผนไว้ว่าจะเลือกแบบแกล้งแม่
อย่าแกล้งแม่นะ
<laughs> อันไหนที่แม่ไม่ชอบหนูรู้ว่าแม่เรียบร้อยใช่ไหมแม่คงยังไม่เคยใส่แบบ
โอ้หนูอย่าเลย
เปรี้ยวๆแบบเนี้ยเนี่ย หรือว่าวันนี้แม่อยากเป็นนางยักษ์ขโมขี่ไหม เป็นนางฟ้ามาทั้งชีวิตอยากเป็นนางยักษ์ไหม
อืม
หนูเลือกให้แม่เป็นแบบนี้กว่าเอาสีฟ้าให้แม่ค่ะ
สีนะคะ
สวยมาก
ไหนแล้วของหนูอ่ะ
ของหนูเป็นไง
สีแดงกระทองเนาะ แดงกับทองแล้วตัดกันให้เลย เชื่อใจ
แม่ แม่ แล้วลองเอาสีอื่นมาเทียบดูก่อนไหม
ไหน
เลือกเลยตัดสินใจ
ตัดสินใจได้เอาแดงดีกว่า เอาแดงเอาแดงกับ
โอเค
ค่ะ
ทองทองนะคะ
แล้วก็ทองเหรอคะ
ค่ะ ค่ะมาค่ะ ฮัลโหล เอาเป่าไปด้วยมา
ไปเปลี่ยนชุดกันก่อนค่ะ
เข้าห้องนี้
ดูชุดแม่จอยสิ คือหนูเลือกให้กับชุดแม่ก็คือดูโตขึ้นมาต่างกันมาก สองแบบแล้วตอนนี้เรากำลังจะทำผมนะคะทรงกาสลอง <laughs> เป็นครั้งแรกนะคะที่เราแต่งเป็นกาสลองอะไรแบบนี้มาดูกันจะเป็นยังไง
A few moments later.
มีหนุ่มฝรั่งแซวอีกแล้วอะสงสัยแม่จะ
แซวตัวเองมาหาว่าแซวแม่ว่ะ
สวยจัด นี่นะคะอัตราค่าเข้าชม เมื่อกี้ฝรั่งคนเนี้ยเขาแซวแม่อะแม่เขาไม่ได้จะแซวหนูดูเขามากับแฟนเขาเห็นไหมเนี่ยเอาแล้วศึกสองสาว
โอ้ดูแฟนเขาก็สวยออก
ตึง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  แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ ชุดที่แม่จอยเลือกให้
สวยไหมคะทุกคน
สวยไหมอ่ะแล้วดูชุดที่หนูเลือกให้แม่ก่อน นี่ จริง ๆ แล้วเราควรไปถ่ายกันดีๆเนาะแน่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  แล้วแม่บอกว่าแม่เหมือนอะไรนะคะ
นางพาหุรัตค่ะ
นางอะไรนะ
นางพาหุรัตค่ะ
ทุกคนค่ะ มันมีด้วยเหรอคะบนโลกใบนี้นางพาหุรัตเนี่ย พร้อมฟังเฉลยยังคะว่าจริงๆแล้วมันคือนางอะไร
พร้อมค่ะ
คุณเป็นคนแก่หรือเปล่า นางพันธุรัตน์เคยฟังไหมคะ นางพันธุรัตน์เอ่ย เป็นนางยักษ์สี
ฮัลโหล
ลูกผัวเว้ยเอ้ย เคยฟังไหมคะ
เคยฟังค่ะ
เหมือนตรงไหนสวยหวานขนาดนี้ สวยหวานขนาดนี้หนูภูมิใจมากในชุดที่หนูเลือกให้แม่ ตอนนี้นะเจ้าเฮาก็อยู่ แม่ช่วยสอนหนูพูดเหนือเนี่ยนะ เอ้ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นชุดนางกาสะลองนะคะ
เจ้า
เป็นแบบภาคเหนือ เขาบอกว่ากาสะลองนะคะ เป็นคนเหนือนะเจ้า แต่ตอนนี้เราอยู่กันที่อยุธยานะเจ้า งงสับสนทางวัฒนธรรมนิดหน่อย ส่วนคุณแม่ก็ หลุดมาจากพาหุรัตน์นะคะ แม่บอก
ที่นี่คือวัดชัยวัฒนารามค่ะ วัดนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เพื่อรำลึกถึงพระมารดาและยังใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีสำคัญของราชวงศ์ด้วยนะคะ การที่เราได้อนุรักษ์แบบว่าสิ่งก่อสร้างนะคะ ในสมัยก่อนไว้มันไม่ได้มีคุณค่าแค่ในแง่ของวัตถุ แต่ว่าการที่เราได้รู้ถึงประวัติใช่ไหมคะ ก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยได้รู้ถึงคุณค่าของสิ่งสิ่งนั้นค่ะ สิ่งที่เอิงชอบในวัดนี้นะคะ ก็คือทำให้เราได้รู้สึกถึงความรักนะคะ แล้วก็ความกตัญญูเหมือนที่สมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะ ทรงสร้างวัดนี้เพื่อระลึกถึงคุณของคุณแม่นะคะ ก็คือแบบว่ามันตรงกับเอิงกับแม่จอยมากๆนะคะ ได้พาแม่มาเที่ยววัดนี้แล้วเห็นแม่มีความสุขมีรอยยิ้มขนาดนี้นะคะ คนเป็นลูกก็ชื่นใจค่ะทุกคน
งามแต้แต้เจ้า
เจ้า
งามก็เจ้ากาสะลองเจ้า
งามเจ้าอีปี
<laughs> แม่แม่
งามเจ้าอีแม่แล้ว นี่อย่างอีแม่วันนี้แต่งชุดจะนี่เจ้า
แม่มาตามหาพี่มื่นเจ้า
บ่แม่นผ้าไพมณีกับเจ้า
<laughs> พ่อแม่นเจ้า
แต่แม่ก็คล้ายนางเงือกที่ออกมาจากน้ำอยู่นะใส่สีฟ้าอย่างนี้
นางเงือกหรือนางยักษ์
นางเงือกหนูให้แม่เป็นนางเงือก คืออะไรคะ
เหมือนกับสมัยนี้มันจะมีแบบ
ข้างใน
ข้างในเป็นพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
นี่ก็เหมือนจะมีข้างในนะคะ
น้อง
ยัง
ดูเอาเจ้าเล็กคนเล็ก
อ๋อเจ้าเล็กไปดูเร็ว ตอนแรกจะพาองตรงมาด้วยอะเสียดายจัง
เนาะถ้าลองต้องใส่ชุดอเจ้าน่าจะน่ารัก
จริง แม่ก็เลือกชุดเหมาะกับหนูอยู่นะเนี่ยจะว่าไป
สวยนะคะมันไม่รุ่มร่าม จริง
ขึ้นไปข้างบนกันค่ะทุกคน พุทธรูป ถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ สวยงามมากค่ะ
โอ้โห คุณแม่นี่เป็นสาวงามเหมือนกัน ส่งแม่ไปประกวดดีกว่า อยากชวนทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ มัน Amazing จริงๆ
ตื่นตาตื่นใจแล้วมันก็เป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพ
ใช่ แล้วก็ถ้าเกิดวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบว่าอาจจะเบื่อ เอ้ย สถานที่อะไรแบบนี้นะ ก็มาแต่งตัวมาถ่ายอะไรอย่างนี้ก็สนุกไปอีกอย่าง แล้วก็ของกินก็เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดกันด้วย ทุกคนคะ ตอนนี้เราจอดอยู่หน้าควานช้างค่ะ
เลี้ยวเขาจอด
แม่จอย ไปขี่ช้าง
ไม่กล้าขี่ค่ะ แม่จอยเป็นคนเรียบร้อยค่ะ เรื่องโลดโผนแม่จอยทำไม่เป็นลูก
เอาขนาดน้ำแม่ยังกล้ามาแล้วเลย
อันนั้นมันน้ำ อันนี้มันช้างเธอ
ลงไปดูก่อนแล้วกัน ไปเร็ว
ไปได้แต่ว่าขึ้นช้างไม่ได้
ทำไม
หัวใจจะวายค่ะคุณลูก
ไม่เชื่อหรอก ลองไปอยู่ใกล้ๆดูก่อน ตรงนี้นะคะ ตอนแรกเรากำลังจะไปหาของกินค่ะทุกคน แต่ว่าบังเอิญเจอนะคะ ช้างเยอะมาก ขี่ช้าง
โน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 
สวัสดีครับวันนี้วันพระแล้วครับปล่อยปลาหรือยังคุณจ๋า
ปล่อยปลาไหมคะ
ปล่อยไหมคะอยากปล่อยอีก
วันนี้วันพระแล้ว
อ่ะปล่อยก็ได้ค่ะ
เขตอภัยทานห้ามจับสัตว์
โอเค มีเป็นเขตอภัยทานพอดี
วันนี้วันพระกันแล้ว อันนี้บทสวดจ้ะ ปลาดุกสะเดาะเคราะห์ปลาหมอสุขภาพปลาไหลการงานเงินทอง
มาค่ะ ถุงเท่าไหร่นะคะ
ถุงละ100ครับถ้า5ถุงก็400
5 ถุง 400เหรอคะ
ใช่เนาะทำบุญกันวันนี้วันพระวันดีแล้วปีใหม่แล้ว
เอา2 ถุงก็พอ
เนอะ โอเคอ่ะ
เอา ไม่เอาครบไปเลยครับอย่างละถุงทำไมเอาหมดก็ได้เอาอย่างละถุงไปเลย
เอาอย่างละถุงไหมงั้น
อันนี้อย่างละถุง
สักพัก300แล้วเนี่ยแม่
นี่ก็เพิ่มอีก100ก็ได้หมดแล้วเนี่ย
<laughs> อันนั้นก็เอาหมดเลยก็ได้อะ
ขอบคุณครับ
สแกนค่ะ
ครับปล่อยกันเลยตามสบายจ้ะ
พอแล้ว งงมากจะมาขี่ช้างจะมาปล่อยปลา คุณแม่สบายใจไหมคะ
สบายใจมากค่ะถ้าให้แม่ปล่อยปลาค่ะ
อ่ะคุณแม่จ๋าลุย
จ้ะ เดี๋ยวคุณแม่กล่าวคำปล่อยปลาก่อนนะคะตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอให้สัตว์ที่ถูกปล่อยเหล่านี้
แม่เพิ่งท่องไป2 รอบเองไม่ใช่
เอาใหม่
ต้อง3 รอบ
ขอให้สัตว์ที่ถูกปลดปล่อยเหล่านี้จงไปมีชีวิตผาสุกและปราศจากสิ่งชั่วร้ายตลอดชีวิตของเรา ขอให้ทุกคนปราศจากทุกข์ ปราศจากเวรกรรม ปราศจากอุปสรรคทั้งปวง
เขาบอกว่าการแผ่เมตตานะคะ ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็ให้เราวางจิตเป็นเมตตานะคะ ก็คือแบบว่าแบบต้องการให้ทุกสิ่งดีอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วอะแผ่ไปกว้างๆเหมือนเสียงระฆังกังวานให้ทั่ว ว้าเฮ้ย
โอ้โห ดีใจไหม
โอ้ ดีใจไหม ไปไหนกันหมดแล้ว
อยู่แถวๆนี้นะ อันนี้น้องปลาไหล ขอให้ชีวิตไหลลื่นการงานของลูกสาวข้าพเจ้า แข็งแรงสมบูรณ์ขออย่าได้มีอุปสรรคใดๆ
เออ น้องยังตื่นอยู่ไหมอ่ะ
ตื่นทุกตัวค่ะ
จริงเหรอแม่
น้องแข็งแรงลูก
น้องไหลลงไปแม่ทำไมน้องไหลของหนูมันนิ่งอ่ะ
ไม่นิ่ง
แม่
ไม่นิ่งเดี๋ยวสินั่นไง
น้องไหลลงไป
เดี๋ยวเขาลงเองนั่นไง
มันหลับเหรอหรือมันเป็นไรอ่ะ แม่
เพราะเขาก็ดิ้นดุกดิกดุกดิกนั่นไงหนู
ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
สวัสดีจ้าคุณผู้หญิง
จ้า
ทำไงดีอ่ะ แม่จ๋าเคลียร์หน่อยกลัว
แม่จะไปเขี่ยถึงเกิดแม่ตุ้มลงนี่นะ
เขาไม่ลงเหรอคุณผู้หญิง
ค่ะ
ถ้าแข็งโด่งนี้อ๋อรอดอยู่รอดอยู่เพราะตัวเขาก็ดิกอยู่คุณผู้หญิงไม่กล้าเขี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวเคลียร์ไม่เป็นไรค่ะ
เหาะมาป้าเขี่ยให้ เอาใบบัวพลิกขึ้นก็ได้นะนั่นแหละ
ลงไปลงไปเร็ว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 
อ๋อ อ่ะ สงสัยจะขึ้นใบบัวมากดคุณมั้งเนี่ย
นี่ ขอให้ปลอดภัยกันครบทุกตัวนะโตโต
คุณหนูแล้วได้โชคกันหรือยังช่วยป้าอุดหนุนหวยหน่อย
คุณหนูจะซื้อไม่ใช่เหรอลูก
ใบเท่าไหร่คะ
ใบเดี่ยวใบละ100ค่ะชุด2ใบ220 จ้ะปล่อยปลา81ไหมชอบไหม81
โอเค
87ได้หมด
หนูมีเลขในใจอยู่เดี๋ยวหนูดูก่อน
จ้ะ ได้เลย อุ๊บโอ้รางวัลที่1ออกยากหน่อย
เออ
3ใบ 320เอา 78ไปด้วยนะปล่อยปลา
ทำมา อ่ะ นะคะ
เอาติดไปอยากให้โชค
โอเค
ขอให้รวยขอให้รวยมาร้อยกลับล้าน
ค่ะดู
สาธุ
สาธุขอให้เป็นโชคใหญ่จ้า
แม่ค่ะทำไมเราใช้เงินเยอะจัง
สแกนปลารวมเลยไหมจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวป้าเอาเงินสดไปให้เขา
ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้จ้ะเป็น940 บาทจ้ะนั่งช้างกันหรือยัง
ยัง
ไม่กล้านั่ง
โอ้ไม่กล้า
ไม่กล้า
ค่ะ
นั่ง
ถุงนั้นไปทิ้งยัง
นี่อยู่นี่
คุณหนูจ๋าช่วยตาหน่อยเถอะนี่เอาตัวใหญ่ตาให้พิเศษไปเลยอ่ะตั้งหน้ารถตั้งตู้โชว์
เรียบร้อยแล้วค่ะ แม่พวกหนูไม่ได้ตั้ง
ยังไม่เอาค่ะ
อันเอานี้ไปให้องค์ตองเล่นแทนไปอันนี้เท่าไหร่คะ
นี่อ่ะ ไปตั้งโต๊ะหนังสือก็ได้คุณหนูนี่อ่ะคู่นี้400
ไม่รู้จะเอาช้างไปทำอะไร
ช่วยหน่อยเถอะนี่
เอาตัวเล็กตัวเล็กพอค่ะตัวเล็ก
จ้ะ ตัวเล็ก2 ตัว 100จ้ะ
เอาตัวเดียวพอค่ะคุณ
มันจะเป็นคู่เป็นมงคลชีวิตเชียตานี่ อ่ะร้อยเดียวขอตาขอร้อยเดียว
อันนี้ตัวผู้กับตัวเมียเหรอคะ
ใช่
หรือว่าตัวผู้ทั้งคู่
ตัวผู้ทั้งคู่เลย
คุณตา
เอาตัวเมียมาหน่อย
แม่รู้จักด้วยเหรอ
ที่ผมให้น่ะเป็น จะได้สร้างพลังคู่กันตัวผู้แข็งแกร่ง
เหรอคะ
แล้วมันดูยังไงตัวผู้ตัวเมีย
ก็ตัวมีเขามีงาไงตัวเมียจะเ
ตัวมีงาตัวเมียไม่มีงา
อ๋อ
ป็นเพศอ่อนแอผมจะไม่ให้ผมจะให้ไปเสริมดวงเป็นคู่
อ๋ออ๋อนี่ตัวไม่ได้แต่ว่าตัวเมียน่ารักแล้วเอาตัวเมียแทนได้ไหม
ทำไมกล้องดีจังเลย แม่ทำไมกล้องดีจัง
แล้วแต่
เอาสลับกัน
สวยใสมาก
50 บาท
คุณตาตรงนี้นะคะวังช้างนะคะขาย50 บาทค่ะทุกคนมาอุดหนุนคุณตาได้นะคะ
ขอบคุณครับทำธุรกิจอะไรขอเจริญเจริญนะลูกนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ตาคุณแม่ละคุณแม่
ไม่ได้
คุณแม่จะเอาเงินล้านกลับบ้านแล้วทีนี้
มาคุณแม่ ผมชอบให้โชคคนถูก
อ้าวเชื่อพี่เขาไหมเชื่อพี่เขาไหม
จริงๆเชื่อแม่แล้วแม่จะมีโชค เนี่ย
เอาชุดหนึ่งเอาชุดไหนก็ได้
ผมให้เรียนขอให้แม่ได้รางวัลที่หนึ่งกลับบ้าน
แคนค่ะ สาธุค่ะ
เงินหมดแล้ว
ขอให้ได้ขอให้โดน
ไม่หมดสิห้ามพูดว่าหมด
อ๋อเงินทำไม่หมดไม่หมด
อิ่มบุญ
อิ่ม
อิ่มบุญอิ่มใจได้ของกลับบ้านค่ะ
ปล่อยปลาปล่อยเงินค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการฝึกทำจาคะนะคะก็คือการให้เสียสละสิ่งที่ให้ได้โดยยากยิ่งพอเราจะเริ่มรู้สึกแบบว่าคนแรกสองคนแรกเราจะแบบยังจ่ายได้ใช่ไหมคะพอคนหลังๆเราเริ่มแบบเฮ้ยเริ่มหวงเงินแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยแหละมันก็เป็นการฝึกถ้าเกิดหนูไม่ซื้อเลยอย่างเงี้ยหนูก็จะรู้สึกหวงเงินใช่ไหมแต่โอเคหนูซื้อแต่ซื้อเท่าที่เรายังไหวก็คือโอเคยอมสละเงินออกไปอะไรเงี้ยเพื่อช่วยเหลือคนอื่นก็เป็นการทำจาคะที่ให้สิ่งที่ให้ได้โดยยากค่ะคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ก็โล่งใจขึ้นไหม
โล่งใจดีใจมากค่ะที่ได้ปล่อยปลา
เกิดไม่ได้ซื้อของใครสักคนเลยก็ สงสารเขาเหมือนกันเนาะ <laughs> ใช่ไหมหนูว่าหนูน่าจะหิวข้าวแล้วไปหาข้าวกินกันดีกว่าอ่ะแม่จ๋าไป bye bye ช้างก่อนอุ้ยมากันเต็มเลย มาทำรายการขอจับได้ไหมจ๊ะ ว้าว เฮ้ยตัวน้อย ตัวน้อยน่ารักจังเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะที่นี่คือ
วังช้างอยุธยา
ใช่ไหมคะพี่
ใช่ เที่ยวกันเยอะๆนะครับมานั่งช้างได้ครับผม
ขอบคุณค่ะ bye bye ก่อน bye bye ฉลาดเออนี่อย่างน้อยช้างก็ทำให้แม่ยิ้มได้
บ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงอีกที่หนึ่งนะคะของอยุธยาตลาดหลวงปู่ทวดเราเลือกที่จะไม่แวะร้านอาหารนะคะแต่จะมาหาของกินในตลาดเพราะว่าอยู่กันสองคนนะเวลากินร้านอาหารมันกินได้น้อยมาเดินกินแบบนี้น่าจะได้เยอะกว่านะคะโดนัทญี่ปุ่น กวนกะละแมสดๆเลย ที่มะม่วงก็เปรี้ยวปากขอบคุณค่ะ
นางแบบ ตักเยอะลูกกินได้พี่ม่วงบาครับ
อันนี้น่าจะอร่อยหนู
กรอบครับ
อร่อยอร่อยก็คือที่นี่มีทุกอย่างมาทุกจังหวัดนะคะมะม่วงเบาหาดใหญ่สาลี่สุพรรณ หมูยออุบลอันนี้ค่ะ ชอบกินอันนี้มาก
ใส่ถ้วยทานเลยไหมคะหรือจะใส่กล่อง
ใส่ถ้วยก็ได้ค่ะชามนี้นั่งได้ใช่ไหมคะ
นั่งได้ทุกจุดเลยค่ะแล้วก็จะมีริมน้ำด้านโน้น
อ๋อ นี่ไงใครๆก็นั่งได้
ค่ะ
ได้แล้ว พี่เขาบอกว่าร้อนมากอย่าเพิ่งกิน แต่เนี้ยของโปรดหนูเลยหนูอยากซื้อหลายๆอัน เดี๋ยวถ้าอร่อยจะมาซื้ออีก
เอิงอยากจะแนะนำนะคะ ให้ทุกคนลองพาครอบครัวหรือพาเพื่อนนะคะ มาเที่ยวตลาดแบบนี้ดูคือนอกจากจะมีของกินอร่อยๆจากทั่วสารทิศในประเทศไทยแล้วนะคะ การตกแต่งหรืออะไรต่างๆอะค่ะ มันทำให้เราได้เหมือนแบบย้อนยุคไปแบบว่าเห็นวิถีชีวิตหรือว่าคุณค่าของคนสมัยก่อนนะคะ ซึ่งพออยู่ในบรรยากาศแบบนี้แล้วนะคะ อาหารหรืออะไรต่างๆ ก็จะยิ่งอร่อย แล้วก็เพิ่มความน่าสนใจขึ้นมาเป็น10เท่าเลยค่ะทุกคน รับรองว่าใครมาก็ต้องชอบค่ะ
ข้างหลังนะคะหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดค่ะคุณแม่กราบ
ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะคะ
<laughs> เราจะซื้ออะไรดีอะคะ
หนูอยากกินอะไรพวกก๋วยเตี๋ยวอะไรไหม
คืออะไรคะสรุปไม่เห็นได้นั่งเลยริมนงริมน้ำ
ขนมอะไรนะคะถุงทองค่ะ ของอร่อยเยอะมากนะคะ ที่ตลาดเนี้ยค่ะ
มันมีความเป็นของกินเล่นมากกว่าใช่ไหมคะรสชาติหวานๆมากกว่าพวกเกี๊ยวห่อทั่วไปโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในปั๊มซึ่งกำลังจะออก จากอยุธยาแล้ว ก็จะขอปิดคลิปการเที่ยวอยุธยาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณแม่วันนี้
สนุกค่ะ
ถือว่ารอบนี้เรามาแบบว่าชิมลางอยุธยาก่อน รู้สึกว่าอยุธยาเป็นจังหวัดที่เหมาะกับการมาเที่ยวกับครอบครัวมากๆสำหรับหนูแม่ว่าไงคะ
แม่ก็ว่างั้นนะคะ มันมีทั้งวัด มีทั้งอุทยาน มีทั้งร้านอาหารที่แบบ น่ากิน น่าเที่ยว แล้วตลาดนะคะ แนะนำเลย
<laughs> คือตลาดที่อยุธยาก็มีหลากหลายมากค่ะ มีทั้ง night market มีทั้งอะไรด้วย แต่วันนี้เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปที่อื่นกัน เราก็เลยขอเที่ยวอยุธยาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวบอกเลยว่ามีรอบสองแน่ รอบสองคุณจะยอมขี่ช้างไหม ขี่กับอองตอง
ใช่ <laughs>
โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเอิงด้วยนะคะ วันนี้ก็ลองมาเที่ยวให้ทุกคนเห็นหวังว่าจะสนุกกันนะคะ ถ้าเกิดอยากให้เอิงไปเที่ยวที่ไหนหรือทำอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ได้เที่ยวสมใจไหมคะ
สนุกค่ะ ได้เที่ยวแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย